สวัสดีค่ะทุกคน สามีได้สั่ง guitar มาให้ลูกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่า guitar ราคาย่อมเยานะคะ100 กว่าเหรียญ บ้านเราก็ราคาไม่ถึง 5,000 นะคะ เพราะว่า ซื้อถูกๆให้เขาเล่นไปก่อนค่ะ เอาไว้เขาเล่นแบบเก่งๆแล้วเราค่อยซื้อของดีๆให้ เขาห่อมาดีๆเลยทุกคน เอา เปิดผิดด้าน เปิดผิดด้าน วันนี้เขาไปเรียนนะคะ แม่อยู่บ้านมาถึงบ้าน แล้วก็อยู่บ้านคนเดียว สามีพา แบรนดอนไป เรียนดนตรีค่ะ เขาจะมี ซองมาให้ใส่นะคะ ทุกคนมีถุงอะ ถุงมาให้ใส่ กีตาร์นะคะ โอ้ ใช่ค่ะ เป็นถุง guitar เวลาจะสะพายอะไรเงี้ยเขาจะมีให้ มีคู่มือ ให้นับว่าสายที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้เป็นผ้าเช็ด guitar นะคะ จะมีผ้าเช็ดให้ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่อง อะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาไปทำอะไรอ่ะทุกคน เอาไปตั้ง guitar ไหม น่าจะใช่เนาะ แล้วก็มีสายมาให้ เอ้า เขาเอามานี่เขาไม่มีสายมาให้ก่อนเหรอ อ๋อ เป็นสายสำรองค่ะทุกคน เป็นสายสำรองเวลาสายมันขาดอะไรเงี้ย เราก็นึกว่า ซื้อ guitar เขาไม่ได้ใส่สายมาให้เหรอ นี่ค่ะ อันนี้ จริงๆน่าจะถือไปที่โรงเรียนนะ ครูจะได้ตั้งสายให้ ซื้อ6สายนะคะทุกคน guitar รู้สึกว่าจะมี10สาย กี่สายนะ แต่ว่าเบสิกก็จะเป็น6สายเห็นคุณครูบอกนะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ ที่จับหรืออะไร อ๋อที่สะพาย ที่สะพายนะคะ อันนี้ อะไรอ่ะไม่เข้าใจ คืออะไรคะทุกคน <coughs> มันคืออะไรอ่ะ พ่อเขาน่าจะรู้นะ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอ้าแล้วที่ดีดนี่ล่ะ ไม่เห็นมีให้เลย ไอ้พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เขาดีดกันข้างไหน ข้างขวาเหรอ อย่างนี้เหรอ เสียงเพี้ยนมากเลย <laughs> เดี๋ยวเขาไปให้ครูปรับให้ ครูเขาบอกว่าเขาการันตีนะคะโรงเรียนนี้ เขาบอกว่าเขาการันตี2 อาทิตย์เล่นเพลงได้เขาว่างี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีวิธีสอนลูกเรา ให้เล่น ให้ได้เขาว่าอย่างนี้ค่ะทุกคน guitar เล็กๆค่ะ ตัวนี้หรือเปล่านี่ค่ะ guitar สำหรับลูกชาย ฝึกเล่นค่ะ เสียงไม่ดีหรอกค่ะ ที่นี่เขาเรียกอะคูสติกเนาะบ้านเราเรียกว่า folk song guitar โปร่งเนาะ guitar โปร่ง ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด จริงๆแม่เนี่ยอยากเล่น เดี๋ยวพอลูกเล่นเป็นนะก็จะให้เขาสอนแม่ แม่ก็อยากเล่นนะคะแต่ว่า แม่ ไม่มีตังค์ไม่มีใครส่งแม่เรียน <laughs> ไม่มีใครส่งแม่เรียน แต่ว่า จริงๆอะคิดว่าจะไปเรียนตีกลองนะแม่เองเนี่ยจะไปเรียนตีกลองถ้าว่างนะคะถ้าจะสีว่าง ไม่มีขายของไม่มีอะไรเงี้ย คิดว่าจะไปเรียนตีกลองอยากตีกลองอยากเล่นแก้เหงาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะถ้าใครอยากจะ ซื้อให้ลูกนะคะ ฝึกเล่นเบาๆเองนะคะทุกคนไม่หนักไม่หนักมาก ก็ ลงทุนกับลูกกับเต้าเนาะ ก็ต้องลงทุนพวก การศึกษานี่แหละค่ะ ลูกเราดูแววแล้วแบบ ไม่ได้เรื่องเรียนหนังสือก็เด็กน่าจะประมาณเด็กเกือบหลังห้องแล้วนะกลางกลางห้อง ลูกเจสีไม่เคย ได้ที่หนึ่งได้ติดอันดับอะไรกับเขานะทุกคนเรื่องเรียนอะ <laughs> จริงๆ แต่แม่ก็ไม่ได้กดดันพ่อก็ไม่ได้กดดัน ก็ เราก็เลย กลัวลูกไปติดยงติดยาอะไรเงี้ยกลัวจะไปคบ เพื่อนไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะเรา ก็กลัวเนาะถามว่าไว้ใจลูกไหมเราก็ เอาจริงนะไม่ได้ไว้ใจลูก 100% หรอก เรา ตบเขาเข้าไปในทางที่ดีดีกว่าตบเขาเข้าไปในทางที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ย เท่าที่เราจะได้ถ้าโอ้นี่ไงนี่ไง pick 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 เยอะเลย โอ้ยไงเขาเรียก pick ใช่ไหมทุกคน ไอ้ที่ดีด guitar น่ะเนี่ยเขาให้มาหลายอันเลยค่ะ pick ใช่ไหม เออโอเคเลย เขาให้มาหลายอันเลยค่ะ หนึ่งสอง สาม เขาให้มา6 อันค่ะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอลูกชายกลับมา ไปเรียนกลับมานะคะเขามาลองดูว่า เล่นได้เปล่าตอนนี้เขายังไม่ชอบหรอกค่ะ เขายังไม่ชอบเขาบอกว่าเขาชอบเปียโนมากกว่าตอนให้เรียนเปียโนนี่ก็ไม่อยากเรียนหรอกอิดออดอยากเล่นเกมมากกว่าแม่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ ต้องมี เราชอบจะเล่าให้ฟังเรื่องนึง Josieให้ลูกเรียนเปียโนใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ว่าที่โรงเรียนลูกอ่ะ เขาไม่มีสอนนะคะเขาไม่มีสอนเขามีวิชาดนตรีแต่ว่า เขาสอนแบบรวมๆเขาไม่ได้มีสอนแบบตัวต่อตัวเหมือนที่เราส่งเขาไปเรียนพิเศษอะ ไปโรงเรียนดนตรีโดยเฉพาะ และทีนี้ทุกครั้งที่เข้าไป ในชั่วโมงดนตรีอะไรเงี้ยครูเขาก็ถามว่าใครเล่นอะไรเป็นบ้างอะไรวันนี้เขาจะโชว์นี้ใครเล่นอะไรเป็นบ้างแล้วทีนี้แบรนดอนน่ะ เขาก็ยกมือเนาะ อันนี้เขามาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเขายกมือเขาบอกเขาเล่นเปียโนเป็นอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ ครูก็บอกว่าอ้าวจริงเหรอเซอร์ไพรส์มากเลยแบรนดอน อายุมาเล่นดิอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามามีเชื่อไหมแบรนดอนก็เล่นเพลงที่แบรนดอนถนัดที่สุดอะ ที่จำเนื้อได้อะไรเงี้ยทุกคนบอกว่า คือทั้งคลาสไม่ใช่ทั้งคลาสทั้งชั้นเลยนะคะก็คือเขาอยู่ป.3 อะตอนนั้นก็อยู่ป.3 เนาะเขาบอกว่ามามี ทั้งชั้นเลยนะนักเรียนอะเขาบอกว่า Brandon is so proud of you อะไรเงี้ยประมาณว่าฉันภูมิใจในตัวเธอจังเลยแบรนดอนเธอเล่นเก่งนะเธอเล่นเก่งจังเลย อะไรเงี้ยเขาบอกโอ้มามีมีแต่คนบอกว่าภูมิใจในตัวแบรนดอนจังเลยอะไรเงี้ยแบรนดอนก็ภูมิใจในตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาเล่าให้เราฟังวันนั้นเขาก็หน้าบานกลับมาเลยนะทุกคน กลับมาจากโรงเรียนอะ เนี่ย พอเขาขึ้นม.ต้นเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ประถมใช่ไหมเขาขึ้นม.ต้นเนี่ยเจสิก็อยากจะให้เขาเรียนดนตรีเผื่อเขามีกิจกรรมอะไรโรงเรียนอะไรเงี้ยเผื่อครูอยากจะให้ทำอะไรหรือว่าจับกรุ๊ปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปเล่นนู่นนี่นั่นเจสิก็อยากให้เขาอ่ะเป็นคนที่มีของ มีอะไรในตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ต้องไปอวดหรอกเจสิไม่อยากให้ไม่ได้บอกไม่ได้สอนให้ลูกต้องไปอวดคนนั้นคนนี้นะคะเป็นแต่ว่าถ้ามันถึงวันนึงครูก็ให้เลือกกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาก็สามารถจะไปเลือกเปียโนก็ได้เข้ากลุ่ม guitar ก็ได้หรือว่ากลุ่มดนตรี อย่างเงี้ยคือเราอยากจะให้ลูกมีอะไรทำ อุ้ยเวลาหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ